สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำท้องปลาแซลมอนทอดเกลือนะคะ เริ่มจากทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ใส่รากผักชี ผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะปั่นนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ก็ปั่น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  นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลา3ช้อนนะคะ น้ำปลากับมะนาวนะคะ จะใส่ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วย คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกที่ปั่นไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะได้น้ำจิ้มแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาหั่นท้องแซลมอนกันนะคะ เส้นหนึ่งก็คือหั่นได้ประมาณ3ท่อนนะคะ หั่นเป็นพอคำที่เราจะสามารถหยิบทานได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ไม่ต้องยาวมากค่ะ เราจะมาผสมแป้งนะคะ เทแป้งลงไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วจะใส่น้ำเย็นค่ะ คนให้เข้าๆกันนะคะ ไม่ต้องให้เหลวมาก แล้วก็ไม่ต้องให้ ข้นมากนะคะ เราจะได้ใส่ท้องแซลมอนลงไปคลุกๆๆไว้ที่แป้งเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อมาเราจะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่แซลมอนลงไปได้เลยนะคะ เราจะทอดให้เหลืองกรอบนะคะ ถึงจะเอาขึ้นได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว น่าทานมากๆเลย ต่อไปจะมาทำเมนูอะไรรับชมกันได้ในช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย